จังหวัดสระแก้วจัดประกวดผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ระดับจังหวัด วันนี้วันที่ เจ็ด เมษายน ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว นายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เปิดการประกวดผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ระดับจังหวัด โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสระแก้ว ศึกษาธิการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการจัดขึ้น ประกอบด้วยกิจกรรมการนำเสนอผลการดำเนินงานอำเภอ To be Number One การนำเสนอผลการดำเนินงานชมรมประเภทชุมชน สถานศึกษามัธยมศึกษา และอาชีวศึกษาอุดมศึกษา มีคณะกรรมการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One คณะกรรมการการตัดสินการประกวดคณะทำงานสมาชิกชมรมที่สมัครเข้าร่วมการประกวดและเยาวชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ สรุปผลการประกวดโครงการ To be Number One ปรากฏว่าชนะเลิศอำเภอ To be Number One ได้แก่อำเภอโคกสูง ชนะเลิศสถานศึกษา มัธยมศึกษา ได้แก่โรงเรียนทัพราชวิทยาอำเภอตาพระยา ชนะเลิศชุมชนภูมิภาค ได้แก่ชุมชนบ้านหนองปรืออำเภอตาพระยา รางวัลชมเชย ชุมชนภูมิภาค ได้แก่ชุมชนบ้านเมืองไผ่อำเภออรัญประเทศ ทั้งหมดจะเป็นตัวแทนจังหวัดสระแก้ว เข้าร่วมการประกวดกิจกรรมในโครงการ To be Number One ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก และเข้าร่วมการประกวดผลการดำเนินงานในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ที่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตจังหวัดปทุมธานีต่อไปสำหรับการดำเนินงานโครงการ To be Number One จังหวัดสระแก้วในปีนี้ เป็นการสร้างกระแสเป็นหนึ่งไม่พึ่งพายาเสพติดในกลุ่มเยาวชน ประชาสัมพันธ์กิจกรรม ผ่านสื่อ Facebook We are To be Number One สระแก้ว เป็นการติดตามประเมินผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ให้เป็นไปตามหลัก To be Number One โดยเยาวชนเพื่อเยาวชนที่เน้นความเข้มแข็งยั่งยืน สุชีวิน ปิยมิตรบัณฑิตภาพ ดุลยศักดิ์ชัยรัตน์ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
แนวคิดและหลักการของการที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดทำในเยาวชนทำเพื่อเยาวชน